น้ำแห้งแล้วน้ำแห้งแล้ว มาเด้อน้ำแห้งแล้ว มาทางนี้ทงนะน้องแวงทงไต อ้าวมาแล้วมาแล้ว น้องแป้งไปเอาขูดำแน่ เอาธุรกิจครอบครัวหากินหาอยู่หากินแบบครอบครัว หากินแบบครอบครัว เบค่าคอยลงไปแล้วลงไปซ่านเอาปลาคอแล้วจ้าได้การหุงปลาลายจะเราจะดอกติดอยู่ปลาก็ได้ หาปลาเป็นเพียงตามมานะ เออ เป็นเพียงยุน โอ้ แล้วใกล้แล้ว น้ำแห้งสิได้ปลาข้อใหญ่ดอก โอ้เห็ดส้มเห็ดส้มเบิ่งทงนะข่อยเด้อจะว่ามันเจริญสำใดผู้ ติดหอดคล้องส้นละประทานเบิ่งแม่ผู้ คุณเด้ออันนี้ผู้ เอาสูบปลาก็สูบแล้วบาดิเบิ่งผู้ <laughs> ปลาก็ได้หลายขนาดปุ้ยพี่ลึกพี่ล่ำปลา หลายแบบไม่ต้องพูดถึงเลยปลาดิ <laughs> โอ้ยเบิ่งทงนะเดี๋ยวผู้ท่านสมัยเอาส่งเอาบ่เบิด มันยังมาเอาใหม่มืออื่นยังมาเอาอีกเด้อ โอเคเอาสำนีซิก่อน ทีมงานของเฮานี่ไทยโยชาแนล กำลังเก็บเครื่องมือจ้าอันนี้แหละค่ะน้าเฮาล่ะค่ะ เอาดีทุ่งนาก็ได้ มาแล้วกะ มา คั่วปลาก้อยเด้อบัดนี้เด้อปลาดมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยสะบักใหญ่ปลาก็มีแต่ตัวใหญ่ๆเบิ่งปุลัก <laughs> เลิกเอาปลามักเอามัก
ระวังนะคะนี่
ปลาก้อยใหญ่ งมแล้วก็ยังมาคั่วเนาะเอ้ยเบิ่งกินก้อยปลากันเด้อมื้อแลงนี้สิก้อยใส่แม่บดแดงเด้ ก็ต้องลายที่แบบนี้ทีมงานไทยโยชาแนลของเฮาเบิ่งนู้มาคั่วปลาน้ำกันเนี่ยพวกเราปลากันหลายหลายสูบแซ่บอันนี้ก็ดังไฟไปแล้วเด้อที่พูดอันตรวจอยู่มาเด้อมาเด้อมากินก้อยปลาเด้อ อ้าว เอามาเด้อมาเด้อมากินปิ้งปลาน้ำกันปิ้งปลาเฮางุ้มเว้นนี่เอาน้องงามก็เลิกงานแล้วอ้ายเสียดายน้องงามบดไปงมน้ำกันเนาะถ้ามีหอดปิ้งมากล้วยทางนั้นกินยังนะ อ๋ออันนี้มันเพียง อุ้ยก้อยปลาเป็นตาแซ่บนะกับตำมะหุงเนาะกับผักแม่คนกินก็เป็นตาแซ่บอุ้ยจะอ่อนจะอ่อนจะอ่อนทางนี้กินเพียงหัวหน้าทายโยยทางนี้กินเพียงนี้ มีหอแนวแกะ เอามาเด้อมาเด้อกินก้อยปลาน้ำเฮา มาเด้อจ้ามามามาเอาคู่ต่อจะเป็นยัง ฮะอยู่ <laughs> อยู่เว้ย ว้าย โอ้มาปิ้งปลา เอาปิ้งปลาแห่ปลาสุกยาวเบิกปลาคอก็มีแต่ตัวใหญ่ๆเป็นตาดินจะว่าตาเฮาสู่มือเว้นนี่นั่นเลยจ้ายามมื้อแลงก็มากินข้าวแลงน้ำกันสู้คน